แบบฝึกหัด เจ็ดจุดสอง หน้า ยี่สิบเอ็ด นะคะ ข้อที่หนึ่ง เขียนทศนิยมแสดงส่วนที่ระบายสี ข้อหนึ่งนะคะ จากรูปนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ ส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสี มีทั้งหมด ห้า ส่วนนะคะ ดังนั้นส่วนที่ระบายสีนะคะ ถ้าเขียนในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็นเศษห้าส่วนสิบนะคะ เศษห้าส่วนสิบ เขียนให้อยู่ในรูปของทศนิยม ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ศูนย์จุดห้า ต่อไปค่ะ รูปที่สอง ข้อสองนะคะ จากรูปนะคะ แบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ ส่วนเท่าๆกันนะคะ และส่วนที่ระบายสีก็จะมีทั้งหมด สี่ ส่วน ดังนั้นถ้าเขียนในรูปของเศษส่วน ก็จะได้เป็นเศษสี่ส่วนสิบ เศษสี่ส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมนะคะ ได้เป็น ศูนย์จุดสี่ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเขียนเป็น ศูนย์จุดสี่ ต่อไปข้อที่สามนะคะ มีรูปมาให้นะคะ โดยรูปแบ่งออกเป็นทั้งหมด สิบ ส่วนเท่าๆกันนะคะ และระบายสีไปทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นส่วนที่ระบายสี เขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้เป็นเศษหกส่วนสิบ เศษหกส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยม ได้คือ ศูนย์จุดหก เขียนเป็นตัวหนังสือ เขียนเป็น ศูนย์ จุด หก ต่อไปข้อสองนะคะ ให้นักเรียนระบายสีแสดงทศนิยม พร้อมเขียนตัวหนังสือ ข้อหนึ่งนะคะ ศูนย์จุดสอง นะคะ ศูนย์จุดสอง เท่ากับ เศษสองส่วนสิบ ดังนั้นนะคะ จากรูปแบ่งออกเป็น สิบ ส่วนเท่ากันนะคะ ดังนั้น ศูนย์จุดสอง นะคะ เราก็จะระบายสีไปสองส่วน จากทั้งหมด สิบ ส่วนนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเขียนเป็น ศูนย์จุดสอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วน ก็คือเศษเก้าส่วนสิบ หมายความว่าเราจะต้องระบายสีทั้งหมด เก้า ส่วนจาก สิบ ส่วนนะคะ ต่อไปค่ะ เขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ ก็จะเขียนเป็น ศูนย์จุดเก้า ต่อไปข้อสามนะคะ เขียนในรูปทศนิยม ข้อที่หนึ่ง เศษเจ็ดส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมนะคะ ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด ต่อไปค่ะ เศษห้าส่วนสิบ เขียนเป็นทศนิยมก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า ได้เป็นแบบนี้นะคะ